ลา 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 เร็ว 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 เร็ว
มาแล้วลูกจ๋า เหล้ากับโซดาที่หนูอยากได้
โอ้ยเนาะ เอา
เอาอีนึงไปใส่
อีหมาหยุยไปใส่อ่ะ
เออ
นั่ง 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 หยุย หยุย หยุย
มึงคือบอกไม่มานำ โอ้ย อีห่า
โอ้ย อีนี่เนาะ มากับว่าออกไม่
บ่มืออาชีพให้
บ่มืออาชีพให้ ว่องใดนะทีมศิลปินเฮาน้องตุ๊บตับครับ ผ่านไปแล้วในการร้องเพลง ดนตรีศิลปะภาคพื้นอีสานเฮาตั้งแต่พูดเรื่องของบายศรีสู่ขวัญ
ค่ะ
มาฮอดบทเพลงเกี่ยวกับอีสานบ้านเฮา ดนตรี ฟังบ่ได้กับม่วนซื่นโฮแซว
เพราะว่าน่ะ ศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮามันเลิศอีหลีเด้อ้าย
ป๊าด บิ๊กกี้เสียงโตมาคือแท้
คือหยังอีกบัดนี้
อุ้ย ดีใจนำเด้อ เกิดมาบ่ได้เป็นสาวเฒ่าจ้อย
อุ้ย มึงบ่ได้เมื่อยนำหมู่ได้ล่ะ
เออ บ่ได้เมื่อยยากเลยดิ
ข้ามขั้นเลย
ตุ๊บตับ
เกิดมาเฒ่า
การจรรโลงศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไว้นี่
จ้า
ลำให้ฟังในลำเก่าๆ ลำเป็นบ่ เพราะว่าหน้าเธอเก่ากว่าหมู่สันเด้เดี๋ยวนี้
พี่
ลำแบบแม่ท้องแปน สุดสะแนนขี้อีอ้าย
ป๊าด
ท้องแปน
แม่ท้องแปน
เออ
ปื๊ด
อันนี้ท้องหยัง
ท้องหก
ว่าได้บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะฟัง
สุดสะแนน สุดสะแนน
เออ เอาใส่ เออ เออ
โอละนอ
เออ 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 ใส่ ใส่ใจ ลำลองติแม่
บ่อ้าย ลำทั้งสั่น
โอ้ ทั้งสั่นติ
โอละนอ
เฮ้ย มาว่าดีแท้วะ
ซอย ซอย พี่น้อง
โอ้ย เขาบ่ได้ไปหน้ามาหลังอยู่
ซอย ซอย
เออ
สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักกระทิงแดง
เออ
พ่อเขาพาไปแทง
เป็นแนวใด
กระทิงแดงสู้ซ่า
นี่นะพี่น้องเคยได้ยินบ่เพิ่นว่าแม่ยายศรีแม่ยายมี
เออ
ลาวว่าลาวมักทำทาน
จ้า
แต่ว่าทานไปไปเป็นเปรต
จ้า เอา คือสิเป็นเปรต
แท้จะบ่สังเกตทานเพื่อหวังกินเพิ่นว่า
โอ้ ทานเพื่อหวังกิน
เด็ดเอายอดกฐินกับแจ่วปลาแดก พอได้เอาไปแลกของเพิ่นขึ้นมา
เออ
เหลือเศษของครูบาลาบงัวขัวไก่ เห็นข้าวต้มขนมกะยัดใส่น้ำถ้วยน้ำจาน
โอ้
ไปวัดเฮ็ดแนวนี้เลย
นั่นแล้ว สิเอาเมือให้หลานลาวเสียงวับเสียงแวบ
โอ้
แนวใดแซ่บบัดซดเอาซดเอาเพิ่นว่า
โอ้ คันไปวัด
แกงเอามาทางเฮาแน่เว้ยจักถ้วย
เออ
เหลียวเห็นกล้วยกระโดดใส่ปานผี
ปาด
หมู่กินย่างบ่หนีกะเทแกงหนีจาก
โอ้
เขาละว่าสีดาอีภาคบัดอายท่านย่าคู่
โอ้ย
นี่ จนว่าแม่ยายหนูลาวกัดฟันกวดกวดลุกกันว่าสินวดกันใส่ลงถ้ำ พ่อใหญ่หำเลยย่อมือแกแด ขอโทษนำย่าแม่อายลูกอายหลาน ว่ามาสังฆทานบัดมาสังฆแดกเพิ่นว่า
โอ้
พากันญาติกันสะแตกของเศษคู่บามาดอดให้กว่ามาคนละแม่พ่อใหญ่
เฮ้ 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 เจ้า
เออ เอาขึ้นหน่อยแท้
จำนี่ละยาย
อันนี้คือการเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
มีเบิดส่วนทุกอย่าง
ครับ จ้ะ คือหมายถึงว่า อันนี้ทานแบบบ่ได้บุญ
แม่น
ทานไปแล้วบ่ได้เป็นเปรตซ้ำเพราะว่าทานเพื่อที่สิหวังไปเอา
นั่น สั้นแล้ว
แม่นบ่แม่
จ้ะ
อันนี้เป็นคติธรรมเนาะ เป็นหมอลำคติธรรมหลายแบบหลายกลอน กาฬสินธุ์สารคามมีบ่
มี
ว่าให้ฟังจักหน่อยนะ
เป็นจังได
เอาทำนอง
เอายังบ่เนี่ย
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อาจารย์
ลำกาฬสินธุ์
เออ
อันนี้สาวทั้งสารคาม กาฬสินธุ์ใกล้กัน
กาฬสินธุ์เด้อ
เออ เออ เอา
ลามา
โอ้ย
ผู้หญิง
หลงใหญ่
คิ้วกู
ที่เป็นยิ่งเลย
ลามาบ้านนี้ ได้ยินเสียงสำเนียงร้อง ก่อนนี้อีกแล้วบ่
เอามาไป
เป็นทำนองกองมาสาย
ลูกคอต้องเลิศกาฬสินธุ์นี่
เออ
แล้วว่าเก็บได้รูปถ่ายมีไฟดำอยู่แก้ม
มีบ่ล่ะ
แนมแล้วกะว่าใคร
สอนลูกคอ
กาฬสินธุ์ต้องลูกคออันดับหนึ่ง
ยอมยอมยอม
เก็บไว้ท่าได้เด้ออ้าย อย่าเป่านายเด้อหมางเมิน
เออ
ถึงบ่มีลายเซ็น บัดเทื่อเป็น
โทษ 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 โอ้ย
เอาละยาย
บิ๊กกี้
จ้า
ได้ยินลูกคอแล้ว แล้วคือฮอดอีแม่บานเย็นเนาะ
เออ
สไตล์สิเด้
เป็นจังซี่เดียว
แต่ว่านี่บ่แม่นแม่บานเย็นเด้นี่
แม่หยัง
แม่จูมเย็น
เพราะในบานติ
เพราะในบานจูมซะก่อน โอ้ย บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ แต่ว่าการแสดงของเฮานะครับ อีกหลากหลายรูปแบบศิลปินที่สิมาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอีสาน โดยเฉพาะมื้อนี้หมอลำซิ่ง
ว้าย หมอลำซิ่งก็มาขนาดไหนละบาดนี่
ถือว่ามื้อนี้คุณใหม่พัชรีคัดสรรเอาศิลปินหมอลำชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย
มีทุกวัฒนธรรม
แม่น บ่ว่าสิเป็นคุณวิเชียร ชัยเลิศนี่ถือว่าเป็นทั้งครูบาอาจารย์พร้อม แล้วก็เป็นแชมป์หมอลำระดับประเทศนำ ในสาขาของลำซิ่งของเฮา แล้วก็ศิลปินหมอลำระดับซุปเปอร์สตาร์บ่ธรรมดาเด้
ผู้ใดล่ะอ้าย
คุณแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นั่นล่ะข่อยมากหลาย
ตอนนี้แต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมแล้ว อีกจักหน่อยสิมาหาพี่หาน้องแท้แน่นอน
จ้า
ต้องรอติดตาม และที่สำคัญครับ มื้อนี้คุณใหม่พัชรีได้นำเอาหมอลำเพลินมาให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม
ข่อยมาก
เอ้ย มาตะร้อยเอ็ดพุ้นน่ะ
เออ
หมอลำเพลินมันโอ้ยน้อนายคือโลด เอ้ย คือหยังนี่
จักหน่อยก็น่ะแม่
ต้นตำรับต้นตำรับ
จักหน่อยเด้อ
โอ้ย เด้ชาย พอข้าวแล้วอย่าพากันสักเว้า พอข้าวแล้วอย่าพากันสักเว้า อย่าพากันสักเว้าเด้ออ้ายพี่ชาย ทุกมื้อนี้พวกกะลีมีหลาย จะบ่หิวพอตายให้พี่เอาเมียซ้อน ฉันจะละจะละเกี่ยวกายา ฉันจะละจะละเกี่ยวกายา มาพบน้อยโศกาเอาไหมแม่คุณบุญ ไปได้อุ้มติ้งใส่แขน มีแต่แหวนสวยมีติดสมน้ำเงินจาง เงินจางเงินจาง เงินจางเงินจาง
ก่อนแม่มันยังมีแต่ซักเว้าซักเว้า
โอ้ย ก่อนลำอีหยังเนาะ ก่อนลำผู้บ่าวติ ก่อนลำผู้บ่าวติ เบิ่งได้
นั่นแล้ว
บ่ธรรมดาอีหลีเด้เนาะ
จ้า
บอกผู้ชาย
โอ้ ก่อนลำบอกผู้ชาย
ห่วงสุขภาพจะซักหลาย
เออ บอกพี่ชายอย่าซักเว้าหลาย กะลีก็มีหลาย ซุมื้อนี้ซื้อกินเอา
<laughs>
บ่ว่าสิเป็นพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ จ้า ที่สิมาร่วมมอบความสุขให้พี่ให้น้องในสำหรับมื้อนี้กันนะครับ ค่ะ ในช่วงต่อไปครับ อีกศิลปินหลายๆ ท่านที่สิมามอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเสียงเพลงเสียงลำ เอากลอนลำต่างๆ มาให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันนะครับ เบิ่งแล้วดูแล้วไปล่ะ
แล้วไป แล้ว
ไป แล้วไป เบิ่งศิลปินเฮาพร้อมไป เบิ่งได้ไปเปลี่ยนชุดกันเด้
พร้อมไปจ้า พร้อมไป
ไปเบิ่ง
มื้อนี้มีหมอลำเพลิน หมอลำซิ่ง หมอลำหยังอีกอ้าย
หมอลำซิ่ง หมอลำเพลิน แต่ว่ามื้อนี้เอิ้นว่าคัดเอาแซมกับแซมมาใส่กัน
จ้า
นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วที่สิมามอบความสุขความบันเทิงพี่น้องในรูปแบบคอนเสิร์ตหมอลำ ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันครับเสียงปรบมือดังๆ
ค่ะ
ต้อนรับคุณวิเชียร ชัยเลิศในช่วงนี้พี่น้องครับ